เราจะสังเกตได้อย่างไรว่า ดอกได้รับการผสมพันธุ์แล้ว แมลงเป็นตัวสำคัญที่สุด ที่จะทำให้เกสรตัวผู้ ไปตกบนยอดเกสรตัวเมีย แล้วเกิดการปฏิสนธิ เกิดผลออกมา ในผลก็จะมีเมล็ดนะครับ เพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ต่อไป นะครับ ทีนี้เราจะสังเกตตรงไหนว่าดอกของเรานั้นได้รับการผสมพันธุ์แล้วนะครับ อันที่หนึ่งก็คือสังเกตว่าในสวนของเรามีแมลงไหม นะครับ มีลมพัดไหมนะครับ ถ้าหากว่ามี2อย่างนี้เปอร์เซ็นต์ในการผสมพันธุ์ของดอกนะครับ ที่กำลังออกนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับแต่ทีนี้สังเกตตรงไหนล่ะ ว่ามันได้รับการผสมพันธุ์แล้ว ดอกที่ได้รับการผสมพันธุ์แล้วนั้น หลังจากได้รับการผสมพันธุ์แล้ว นะครับกลีบดอกก็จะฝ่อ นะครับกลีบดอกก็จะฝ่อเสร็จแล้วฐานรองดอกก็จะโตขึ้น อันนี้คือตัวอย่างของ ดอกนะครับที่ได้รับการผสมพันธุ์แล้วนั่นเอง ก็คือหลังจากที่ผสมพันธุ์แล้วกลีบดอกก็จะฝ่อ นะครับ แล้วฐานรองดอกก็จะขยายตัวเห็นเม็ดเล็กๆสีเขียวเกิดขึ้น อันนั้นแหละครับ อันนั้นคือผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับ ส่วนดอกที่ไม่ได้รับการผสมก็จะร่วงไป นะครับ เพราะฉะนั้นดอกที่ได้รับการผสมแล้วสีจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง บริเวณฐานรองดอกไม่มีการเจริญเติบโต นะครับ ก็ไม่มีเมล็ดเกิดขึ้น ไม่มีผลเกิดขึ้นนะครับ ดอกนี้ก็จะร่วงไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นรู้จักวิธีสังเกตแล้วนะครับ ว่าปีนี้เราจะได้ผล avocado ทานหรือไม่นะครับ ต้นที่ผมถ่ายทำนี้เป็นต้นสายพันธุ์เวียดนาม ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ